หนังเรื่องนี้สนุกจริงเลยเนี่ย ถ่ายที่เมืองไลโทเปียสินะ รถไฟคุ้นๆนะเนี่ย <laughs> เฮ้ยกินขนมซะหน่อยสิ กินหน่อยกินหน่อย งำงำงำอร่อยนะเนี่ยใช้ได้เลย แหมสมแล้วที่ฉันทำเอง เฮ้ย เอาละ ดูเหมือนว่าหนังก็จะจบแล้วนะ เดี๋ยวไปอาบน้ำเตรียมตัวเข้านอนดีกว่า อาบน้ำอาบน้ำ เฮ้ย น้ำเย็นสบาย สุดยอด แช่น้ำเย็นนะ ใครเขาแช่น้ำร้อนกัน นะ อยู่ประเทศไทยเนี่ยมันร้อน ก็ต้องแช่น้ำเย็นสิ เฮ้ย เอาแหละ ใช้ได้ใช้ได้ หน้าเกลี้ยงเกลา เดี๋ยวก่อนนะ เปลี่ยนเป็นชุดนอนก่อนดีกว่า เอาละเรียบร้อย เปลี่ยนชุดเรียบร้อย ไปนอนกันดีกว่านะ วันนี้เหนื่อยมาทั้งวันแหละ เฮ้ย กูดไน ตัวฉัน โอ้ย ปวดห้องน้ำจังเลย ต้องลุกไปห้องน้ำกลางดึกแบบนี้นี่มันแย่จริงๆเลยนะ เอ้ย เอ๊ะ นั่น อะไรน่ะ เดี๋ยวก่อนนะ Welcome to my home. Did you sleep well? เอ๊ะ ยินดีต้อนรับสู่บ้านงั้นเหรอ แล้วทำไมถึงถามฉันว่าหลับสบายดีไหม ฮะ ที่นี่มันที่ไหนกันล่ะเนี่ย เดี๋ยวนะ พอมองดีๆแล้วไม่เหมือนที่บ้านของฉัน แล้วก็ไม่เหมือนเตียงนอนที่ฉันเพิ่งล้มตัวนอนไปเมื่อกี้ด้วย แล้วก็มีคนอยู่เยอะแยะเลย นี่มันอะไรกัน แล้วเจ้าตุ๊กตาตัวใหญ่นั่นอะไรกันนั่นน่ะ นี่มันที่บ้านของใคร บ้านของตุ๊กตา ตัวนั้นใช่ไหม เขาบอกว่า my home อ่ะ ก็แปลว่าบ้านของเขาเลย แล้วเราต้องทำยังไงล่ะเนี่ย แล้วทำไมบนพื้นถึงมีเสื้อผ้าอะไรไม่รู้ กองเกลื่อนกลาดเต็มไปหมดเลย โอ้ยทุกคนไปทางนั้นกันแล้ว ลองตามไปดูกันดีกว่านะ ว่าเขาไปไหนกัน เอ๊ะ ไปทางนี้เหรอ ตรงนี้ก็มีเตียงนอนอีกเหมือนกัน ดูเหมือนว่าเราจะลอดตรงนี้ไปไม่ได้ ไปทางนี้ได้ไหมนะ แล้วไปทางไหนต่อล่ะเนี่ย ต้องลงบันไดนั่นหรือเปล่า ตรงนี้เหมือนจะมีบันไดอยู่นะ โอ้ยลงไปไม่ได้แฮะ มันสูงเกิน เอาละ เราต้องไปทางนั้น จะผ่านไปได้ไหมนะ ถ้าเหยียบผ้าแล้วก็ต้องลื่นล้มแน่ๆเลย เพราะผ้ามันชิ้นใหญ่มากเลยนะเนี่ย เฮ้ยนะ ตุ๊กตาตัวนั้นไม่ขยับเลยอ่ะ ไม่เห็นตามเรามาด้วย นี่ไง เจอบันไดทางลงแล้ว เฮ้ย นั่น ข้างล่างบันไดนั่นก็เหมือนจะมีตุ๊กตาตัวใหญ่อีก อยู่หนึ่งตัว ดูสิ ตาเขาเป็นกระดุมด้วย โอ้ย ต้องค่อยๆลงนะ ดูเหมือนว่าบันไดนี่เขาจะวางกับดักไว้ เราต้องโดนจับแน่ๆเลย ถ้าเราไม่ระวัง เอ้ย เอาละ ผ่านมาได้แล้วนะ เอ๊ะ แต่ว่า ตุ๊กตาตัวนี้ก็ไม่เห็นจะจับเราเลยนี่ เขากำลังทำอะไรอยู่น่ะ เราต้องไปทางนี้เหรอ เฮ้ย นี่มันห้องซักผ้า แล้วก็มีผ้ากองเต็มพื้นไปหมดเลย ที่พื้นก็เปื้อนน้ำด้วย อ้า ลื่นหัวล้มหัวแตก โอ้ my god โอ้ย เจ็บหมดเลย เอาใหม่นะ เราจะเหยียบน้ำไม่ได้ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวเราจะลื่นเอา ไปทางไหนต่อดีละเนี่ย ทางนี้ได้ไหมนะ โอเค ดูเหมือนจะไปทางนี้ได้นะ นี่เขาถือสบู่อยู่ด้วย โอ้ย ตรงนั้นมีคนอยู่ เราน่าจะต้องไปทางนั้นต่อนะ มีเด็กอยู่ในอ่างอาบน้ำด้วย แต่หน้าเขาดูไม่ค่อยดีเลยนะ เราจะไปยังไงดีล่ะเนี่ย ทางนี้สินะ ฮึบ แล้วก็ต้องปีนขึ้นไปทางนั้นหรือเปล่านะ นี่ไง ขึ้นมาได้แล้ว โอ้ย ปีนยากจังเลย ชั้นก็ใหญ่ เอาละ ในที่สุดเราก็ปีนขึ้นมาจนถึงชั้นบนได้นะ เราต้องลงไปทางนี้หรือเปล่า เราต้องหาทางไปต่อนะ ไปทางไหนดีล่ะเนี่ย โอ้ นี่หรอ ทางนี้ มีคนบอกเรา มีคนคอยบอกทางเราอยู่นะ โอ้ย ไปยังไงดีอะ ถ้าหล่นลงไปโดนน้ำจะต้องแย่แน่ๆเลย ฮึบ โอ้ มาได้แล้ว น่าจะต้องไปทางนั้นต่อใช่ไหมนะ ฮึบ เฮ้ย ค่อยๆไปนะ ค่อยๆไป จะโดนน้ำไม่ได้นะ ฮะ ผ่านมาได้แล้ว สุดยอดเลย เอาละ ต้องหาทางไปต่อให้ได้ ทำยังไงดีล่ะ ขึ้นไปข้างบนแล้วกันนะ ขึ้นที่สูงไว้ก่อน น่าจะปลอดภัยกว่า นี่ ตรงนี้มีให้ปีที่ให้เดินอยู่เหมือนกันนะ โอเค เราค่อยๆกระดึบไปทางนี้แล้วกันนะ น่าจะไปได้อยู่ เฮ้ยนาย นั่นมีคนเข้ามาติดอยู่ในบ้านหลังนี้เหมือนกันด้วย ไปแบบนี้แล้วกันนะ ค่อยๆกระดึบไปนะอย่าหล่นลงมา ถ้าหล่นลงไปตรงนี้แล้วก็ต้องแย่แน่ เอาละเอาละมาถึงตรงขอบนี้ได้แล้วฮึบ โอเค เฮ้ย ถือว่าสำเร็จไปอีกขั้นหนึ่งเอาละเราต้องหาทางไปต่อแล้วแหละ เฮ้ยนาย ไปทางนี้เหรอ ว้า โธ่ทำไม ไม่น่าเลยนายพาฉันมาเจ็บตัวนะ ไปทางไหนดีล่ะเนี่ย ไปไหนน่ะ เฮ้ย ดูเหมือนจะยืนตรงขอบนี้ได้นะโอ้นี่ไงไปทางนี้ มาเร็ว โอ้นายนำไปก่อนเลย โอ้นายตกลงไปเจ็บแย่เลย ฮึบ เฮ้ยรอดแล้วรอดแล้ว นี่ฉันไปก่อนนะ นี่เหรอทางนี้เหรอ โอ้ตรงนี้ก็มีตุ๊กตาอยู่เหมือนกัน ต้องเดินหลังระวังแล้วแหละไม่งั้นเดี๋ยวเขาจะจับตัวเรา ไปทางไหนต่อเหรอ ทางนี้ได้หรือเปล่า ดูเหมือนว่าจะลงไม่ได้เพราะมันสูงไปนะ โอเคค่อยๆไปทางนี้แล้วกันนะ อย่ามองแบบนั้นสิฉันกลัวนะเนี่ย ฮึบ นี่เข้ามาแอบในตู้แล้วก็เดินไปแล้วกันนะ โอเค ไปทางนี้ต่อ อุ้ยชั้นนี้ก็สูงเหมือนกันนะเนี่ยถ้าตกลงไปต้องขาหักแขนหักแน่เลย เจ็บตัวเจ็บตัวโอ้ เมื่อกี้ใครน่ะ เอ้ย เอาละไปทางนี้ต่อฮึบ เอาละ เราผ่านบันไดนั้นมาได้แล้ว ที่ต่อไปที่เราต้องไปทางไหนล่ะเนี่ย อุ้ยแต่ตรงนี้ก็มีตุ๊กตาตัวใหญ่อยู่เหมือนกันนะเนี่ย นี่ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้จะขึ้นไปบนโต๊ะได้แล้วฮึบ นี่ตรงนี้ก็มีตุ๊กตาอยู่อีกหลายตัวเลย โอ้ ไปทางนั้นสินะ มีเพื่อนอยู่ตรงนั้นด้วย อันนี้คืออะไรอ่ะ เหมือน เก้าอี้เหรอ หรือว่าที่ใส่ของหรือลิ้นชักหรืออะไรเนี่ยมันคืออะไร โอ้ เธอหวัดดี ไปทางไหนต่อเหรอเธอรู้ไหม ทางนี้อย่างนั้นเหรอโอเคไปกันเถอะ ตามมาเร็ว โอ้ไปทางนี้เหรอ โอเคโอเค ฮึบ อุ้ยมีคนตกลงไป สรุปว่ามันไปทางไหนได้บ้างล่ะเนี่ย เธอขึ้นไปทางนั้นได้ยังไงน่ะ ฮึบ นี่เธอขึ้นไปตรงนั้นได้ยังไง เฮ้ยเธอ กลับไปไหนน่ะ โอ้ขึ้นมาได้แล้ว นายไปทางไหนต่ออย่างนั้นหรอ นายรู้หรือเปล่า ฮึบ โอเค ไปทางนี้ต่อนะ เธอนำไปเลย โอ้ต้องเหยียบจานไป ฮึบ อู้อู้อู้ มันลื่นเหรอเนี่ย นะ ตรงนี้มันลื่นมาก ต้องรีบไป ฮึบ โอเค ฮึบ อย่างนี้ แล้วก็ไปทางนั้นต่อสินะ นี่ไง ฉันมาได้แล้ว โอเค หาทางไปต่อกันดีกว่านะ ไปทางนี้แล้วกันเนาะ โอเค ไปกัน โอ้โอ้โอ้ โอ้ต้องมี skill ไต่เชือกที่สุดยอดไปเลย เอ๊ะ เราไปทางไหนต่อได้ล่ะ อู้ ที่นี่มันอะไรกันเนี่ย เราอยู่ที่ไหนกันน่ะ อ้อโอ้ ดูเหมือนว่าจะออกมาจาก บ้าน นี่เราถูกขังอยู่ในบ้าน ตุ๊กตาอันเล็กอันนี้อย่างนั้นเหรอ นี่ก็คือห้องนอนของใครน่ะ เฮ้ยเธอ ออกมาได้เหมือนกันแล้วสินะ ฉันงงมากเลยว่าเราอยู่ที่ไหนกัน นี่มันบ้านใครอ่ะ ไม่ใช่บ้านของฉันเลยนะ นี่ มีตุ๊กตาตัวใหญ่อยู่อีกแล้ว แต่ตอนนี้ไม่ได้ตัวใหญ่แล้วนะ ตอนนี้ก็ตัวไม่ใหญ่มากแหละนะ เธอคงจะสับสนเหมือนฉันใช่ไหม ฉันก็เหมือนกัน เอาล่ะ เราคงต้องหาทางกลับแล้วล่ะ กลับไปที่บ้านของเรานะ เอ้ย เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เมื่อกี้ นี้ฉันฝันอย่างนั้นเหรอ ถึงว่ารู้สึกแปลกๆมากเลย มิน่าล่ะ ทำไมมันถึงประหลาดๆอยู่นะ ฉันฝันว่าโดนจับยัดเข้าไปในบ้านตุ๊กตาอย่างนั้นเหรอเนี่ย โอ้ย ตกใจหมดเลยอะนึกว่าเรื่องจริง